Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อในพื้นที่ดาวพีนาโคนีค่ะ ก็ให้ทุกคนวาร์ปมายังดาวพีนาโคนีไปพื้นที่สวนสนุกครอกสตูดิโอแดนฝันนะคะ เราต้องไปซื้อของกับวอร์เนอร์เจ้าของแผงอาหารของร้านอาหารครอกไดเนอร์ค่ะ ก็ให้เราทำการวาร์ปไปที่เสา teleport ทางเข้าสวนสนุกได้เลยนะคะว่ามาถึงแล้วให้วิ่งไปทางด้านขวาขึ้นบันไดไปค่ะ จะเจอกับวอร์เนอร์เจ้าของร้านอาหารอยู่ข้างหน้านะคะ ก็กดคุยกับวอร์เนอร์ไปค่ะ ทุกตัวเลือกที่เราตอบจะส่งผลถึงเนื้อเรื่องที่เราจะเจอด้วยนะคะ ความสำเร็จลับนี้เราจะต้องจ่ายเงินซื้อของกับวอร์เนอร์ระหว่างคุยค่ะ ถึงจะได้รับความสำเร็จลับนะคะ ในคลิปนี้ตัวเลือกที่เราตอบไปจะส่งผลให้เราได้ทำการซื้อ Classic Soul Gas กับวอร์เนอร์นะคะ ถ้าทุกคนไม่ได้ซื้อ Soul Gas แบบเราก็ยังทำความสำเร็จลับนี้ได้นะคะ แค่ต้องซื้อของกับวอร์เนอร์ระหว่างคุยกันเท่านั้นค่ะ ก็กดจ่ายเงินเครดิตไปค่ะ สองพัน เครดิต วอร์เนอร์ก็จะตอบกลับเรามานะคะว่าชอบลูกค้าแบบเรามากเลย แล้วเอาของที่เราซื้อให้เรานะคะ แล้วความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าหลักฐานและการโต้แย้ง ซื้อสินค้าจากเจ้าของร้านอาหารด้วยราคาที่สูง ในระหว่างการพูดคุย ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ ความสำเร็จลับหลักฐานและการโต้แย้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ถึงความสำเร็จลับจะบอกเราว่าเราเนี่ยซื้อของกับวอร์เนอร์ในราคาที่สูง สองพัน นะคะ แต่ สองพัน เนี่ยราคาถูกกว่าราคาในร้านอาหารของวอร์เนอร์จริงๆอีกค่ะ อย่างในคลิปนี้เราซื้อ Classic Soul Gas กับวอร์เนอร์ระหว่างคุย ได้มาขวดละ สองพัน เครดิต แต่พอเราไปเช็คดูในร้านค้าของวอร์เนอร์จริงๆ เขาขาย Classic Soul Gas อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เครดิตค่ะ ซื้อที่อื่นเราอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้นะคะ แต่ถ้าเราซื้อกับวอร์เนอร์ตอนคุยเนี่ยราคา สองพัน เครดิต ก็ถูกกว่าราคาจริงในร้านค้าของวอร์เนอร์อยู่ดีนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆในในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะสำหรับวัน นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
Were you shocked just now?
บ๊ายบายค่ะ